สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับ Soul Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นเรียกว่าเป็น Special Reading ละกันนะคะแม่หมอโซรู้สึกว่าอยากจะทำเป็นแบบดวงคนเกิด 7 วันให้ ซึ่งเราเคยทำมาแล้ว แต่ว่าช่วงหลังหยุดไปเนื่องจากว่างานเยอะนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยสัปดาห์นี้แม่หมอโซจะมาใช้ไพ่ Major Arcana นะคะ เราจะดูพลังงานหลักให้กับคน 7 วันในช่วงสัปดาห์ที่จะมาถึงนี้นะคะ 19-25 กรกฎาคมนะคะ เราเริ่มจากวันจันทร์ก่อนนะคะ วันจันทร์คนเกิดวันจันทร์นะคะ คุณได้ไพ่ The World ว้าว เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ The World เนี่ยเป็นพูดถึงในเรื่องของคุณอาจจะทำงานนะคะ ประสบความสำเร็จในการทำงาน หรือว่า สิ่งใดที่เราทำมาโปรเจกต์การเรียนอะไรต่างๆเนี่ยดูแล้วเนี่ยก็จะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ไปได้อย่าง ราบรื่นเรียบร้อยนะคะ อาจจะมีการได้รับข่าวดีได้รับการ เขาเรียกว่า ชื่นชม ในสิ่งที่เราทำโปรโมทอะไรต่างๆแบบนี้ได้ด้วย แล้วก็เป็นสัปดาห์ที่เพื่อนๆอาจจะคิดถึงความก้าวหน้าในการทำงานนะ เช่นเราอาจจะ มีการพูดคุยกับผู้ใหญ่ หรือมีการวางแผนว่าถ้าเราจะไปเติบโตต่อในองค์กรเนี่ยเราต้องทำอะไรอย่างไรบ้างนะคะ ก็หลายๆคนถ้ามีการประสานงานกับ หน่วยงาน ลูกค้าต่างชาติต่างๆนะคะ ก็ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสัปดาห์นี้ได้ ก็ดูแล้วก็น่าจะราบรื่นดีนะคะ ในเรื่องของความรักถามว่าเป็นยังไงนะคะไพ่ The World มันเป็นจุด มันบ่งบอกว่าตอนนี้คุณอาจจะมีการเกี่ยวข้องกับใครบางคนที่ มีการพูดคุยสื่อสารกันนะคะอาจจะเป็นคนไกลแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วเราอาจจะเพิ่ง มีการปรับความเข้าใจกับคนรักได้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่เลิกไปแล้วเนี่ยไพ่ The World มันบอกว่า มันเป็นช่วงเวลาที่เราสบายใจมากขึ้นแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะไปต่อข้างหน้านะคะ ต่อไปเป็นของคนวันอังคารบ้างนะคะ สัปดาห์นี้ Energy ได้ไพ่โอ้ว้าวได้ไพ่ The Lovers นะคะ คนวันอังคารสัปดาห์นี้ไพ่บอกว่าเพื่อนๆอาจจะมีเรื่องที่ ใช้ความคิดต้องตัดสินใจนะคะ อาจจะมีลักษณะของการว่าเราต้องเลือกว่าเราจะไปทางไหนดีนะคะ หมายถึงเรื่องการทำงานแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นการทำงานเนี่ยคือคุณอาจจะคิดมีทางเลือกนะว่า เอ๊ะเราจะทำงานอันนี้ต่อไปหรือว่าเราจะ หางานใหม่ไปอันใหม่ดีไหม อาจจะมีข้อเสนอเข้ามาได้ด้วยนะคะ แล้วไพ่ Lovers อย่างเงี้ยนะคะ ก็บ่งบอกว่าการทำงานต่างๆทั่วไปนะคะ เรื่องต่างๆเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือ มีมิตร มีคนที่จะมาช่วยเหลือคุณได้นะคะ ในแง่ของความรักนะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะ ไพ่ Lovers บอกว่าเราอยากมีแฟนอะเราอยากเจอใครสักคนเข้ามา แล้วนะคะอยากจะมีใครเข้ามาในชีวิตบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ถ้ามีใครคุณแอบชอบใครหรืออะไรนี้อาจจะดูให้ดีนิดนึงว่าเขาว่างอยู่ไหมเขาโสดอยู่ไหมนะคะใครที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ยก็บอกว่า สัปดาห์นี้คู่หรือแฟนก็ช่วยเหลือเราได้อย่างดีนะคะเวลาเราคิดไม่ออกหรือเรามีความเครียดเนี่ยเราลองปรึกษาลองคุยกับเขาได้นะคะก็จะเป็นลักษณะของการที่ว่าเขาจะสนับสนุน support ไอเดียเราอย่างดีแล้วก็หยิบยื่นความช่วยเหลือให้ด้วยนะคะหยิบยื่นความช่วยเหลือให้ด้วย โอเคก็ถือว่าไพ่ไม่ได้แย่นะคะสำหรับคนที่ได้ไพ่ The Lovers คนวันอังคารต่อไปก็เป็นของคนวันพุธบ้างนะคะ Energy ของคุณได้ไพ่ Death คนวันพุธ ไพ่ Death บอกว่า สัปดาห์นี้อาจจะมีเรื่องเครียดหน่อยนะคะเครียดหรือตอนนี้เพื่อนๆกำลังจดจ่อได้นะจดจ่อกำลังทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างเคร่งเครียดเลยทีเดียวนะคะเคร่งเครียดเคร่งครัดต่างๆสัปดาห์นี้คนวันพุธอาจมีเกณฑ์ที่ต้องไปในคล้ายๆในพื้นที่ที่มีคนป่วยจริงๆคุณไปโรงพยาบาลมันก็ได้ไพ่แบบนี้ได้เหมือนกันนะคะในพื้นที่ที่คนป่วยหรือว่าเราต้องมีเกณฑ์ได้รับคิวไปฉีดวัคซีนไหมคะนะแม่หมอเคยหยิบได้นะคะพวกไพ่แบบนี้เวลาเราเช็คพลังงานใกล้ๆมันขึ้นได้เหมือนกันนะคะ แต่ต้องบอกว่า energy โดยรวมสัปดาห์นี้นะคะมันจะมีความเข้มข้นทั้งเรื่องอารมณ์มีความเครียดได้ต้องบริหารจัดการความสมดุลในจิตใจได้ด้วยนะคะไพ่ใบนี้การเงินบอกว่าเราอาจจะมีความเครียดเรื่องการเงินนะคะถ้าเราทำงานอยู่ก็มันบ่งบอกว่าเราอาจจะรู้สึกเบื่องานมากๆมีความคิดที่เราลาออกดีไหมเราจะไปหางานอื่นดีไหมอยากจะไปจากตรงนี้แบบนี้ได้นะคะถ้ายังไม่ลาออกจริงๆไพ่แบบนี้บอกว่าเราดูก่อนนะคะคือช่วงนี้มันเครียดจัดแหละแต่ว่าถ้ายังไม่มีงานตอนนี้ภาวะแบบนี้ก็ยังไม่ค่อยแนะนำนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์บอกว่าเราอาจจะหลงไหลใครสักคนหนึ่งเป็นอย่างมากนะคะเป็นอย่างมากแล้วก็คือ หลงไหลในแล้วก็ในเรื่องความรักการแสดงออกในเรื่องอารมณ์เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะสุดโต่งนะคะคือ in love มากๆหรือไม่ก็เวลาโกรธหรือโมโหหรือหึงหวงอย่างเงี้ยก็จะมีอารมณ์ที่รุนแรงเหมือนกันนะคะก็ต้องเดินทางสายกลางนะคะคนวันพุธเนาะต่อไปของคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสได้ไพ่ The Star นะคะ The Star คนวันพฤหัสแม่หมอบอกจะบอกว่าช่วงนี้เรา work from home ใช่ไหมคะ สัปดาห์นี้บรรยากาศก็ดูเรียบๆนะคะ ดูเรียบๆ เราใช้เวลาอยู่กับบ้าน ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว หรือ หน้าไพ่ The Star เป็นไพ่จริงๆ อารมณ์ความรู้สึกอ่ะมันจะสบายๆ คุณอาจจะทำงานอยู่ที่บ้านได้นะคะ ลุกขึ้นมาจัดบ้านลุกขึ้นมาทำให้สเปซที่เราอยู่เนี่ยมีความร่มรื่นน่าอยู่มากขึ้นนะคะหลายคนอาจจะมีไอเดียการทำธุรกิจจากที่บ้านได้หรือคุณทำแม้กระทั่งทำพวกออนไลน์แบบเนี้ยนะคะทำพวกออนไลน์ขายของนำเสนอผลงานเราผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ จริงๆอันนี้ถ้าใครที่เหมือนมองหางานอยู่ไพ่ The Star จะยังไม่ได้แต่ลองดูว่าถ้าเราอยู่ที่บ้านตอนนี้เราไปไหนไม่ได้เนี่ยเราจะ ทำอะไรผ่านทางออนไลน์หรือทำอะไรผ่านที่บ้านได้ไหมประมาณนี้นะคะในเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์เป็นไพ่ที่บอกว่า หลายคนอาจจะยังอยู่เป็นโสดอยู่นะคะแต่จริงๆคุณก็มีอะไรทำมีงานอดิเรกมีความฝันมี passion อะไรบางอย่างที่เราอยากจะทำจริงๆ ก็ยังอาจจะยังไม่ถึงกับว่าอ้างว้างหรือเดือดร้อนมากนักกับสถานะความเป็นโสดของเราใครคุยกับใครอยู่มันยังเป็นลักษณะเป็นเพื่อนนะคะคุยกันแบบ มีเส้นมีระยะห่างแต่ว่าก็รู้สึกว่าถ้าค่อยๆคุยแบบเพื่อนนะคะสบายๆไปมันก็พูดคุยกันได้อย่างดีตอนนี้ใครรอคอยการติดต่อมาจากคนรักหรือคนที่เราคุยอยู่ตอนนี้เขาอาจจะไม่ว่างนะคะอาจจะติดภารกิจหรือทำงานเดี๋ยวถ้าเขาว่างแล้วเขาจะตอบนะคะสำหรับคนวันพฤหัสทีนี้วันศุกร์บ้างนะคะวันศุกร์เพื่อนๆFriday Try ได้ไพ่ Judgment นะคะ Judgment คนวันศุกร์พลังงานของสัปดาห์นี้บอกว่าสบายๆมากเลย Judgment เป็นไพ่ปลอดโปร่งโล่งสบายนะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์ต้องไป มีนัดหมอมีนัดคุณหมอไปโรงพยาบาลรอคอยข่าวรอคอยคิวฉีดวัคซีนนะคะรอคอยข่าวอะไรเนี่ยไพ่ Judgment หัวตั้งเนี่ยเขาบอกว่าจะได้รับข่าวนั้นนะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะได้รับข่าวที่ดีหรือมีญาติมาเยี่ยมได้นะมีญาติมาเยี่ยมหรือต้องกลับไป มีการกลับไปรวมตัวกับครอบครัวอีกครั้งหนึ่งตอนนี้หลายๆคนก็มันจะต้องอยู่บ้านอาจจะมีเกณฑ์ต้องเหมือนกับภูมิลำเนาแล้วก็ได้อยู่ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะคะการงานหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ได้รับการคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือต่างๆได้ด้วยนะคะก็ถือว่าหน้าไพ่แบบนี้ก็ถือว่าโอเคในเรื่องของความรักนะคะไพ่ Judgment คือมันจะมีความเข้าอกเข้าใจในตัวของคู่หรือคนรักมีการพูดคุยกันแล้วก็ได้ปรับความเข้าใจกันได้ในที่สุดคือญาติหรือครอบครัวอาจจะมีส่วนในการที่จะช่วยประสานความสัมพันธ์ของคุณได้นะคะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนโสดนะคะคนโสดอย่างนี้คือมันอาจจะมีเกณฑ์ที่มีคนเก่าๆในชีวิตเนี่ยกลับเข้ามาอาจจะไม่ต้องเป็นคนรักเก่าคุณก็ได้นะคะเป็นคนที่คุณเคยเห็นหน้าเห็นตาอาจจะมีการได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็รู้สึกเริ่ม สนอกสนใจชอบพอกันแบบนี้ก็ได้นะคะกับอีกนัยยะหนึ่งอาจจะมีเกณฑ์ที่จะไปเจอใครอย่างกระทันหันนะคะคนวันศุกร์นะคะมาถึงคนวันเสาร์บ้างนะคะคนวันเสาร์ได้ไพ่ Magician หัวกลับนะคะ The Magician หัวกลับ คนวันเสาร์พลังงานของสัปดาห์นี้นะคะแม่หมอคิดว่าถ้าคุณจะต้องมีการประสานพูดคุยหรือดีลงานกับ อีกฝ่ายหนึ่งไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามนะคะก็ต้องคุยกันด้วยความคือคุณต้องเตรียมตัวไปแล้วก็ต้องคุยกันด้วยความแบบว่าต้องทันกันนะคะเพราะ คนที่เป็น Magician หัวกลับเนี่ยเขาจะแบบบางทีเหมือนเจ้าเล่ห์นิดนึงเจ้าเล่ห์ฉลาดแกมโกงนิดนึงนะคะแล้วก็ ให้ระวังในเรื่องของความผิดพลาดจากข้อสัญญาข้อเอกสารบางทีลืมบางทีดูไม่ละเอียด แบบนี้ได้ด้วยนะคะเดี๋ยว จะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะก็จะต้องเพิ่มความละเอียดขึ้นมานะคะ ช่วงนี้ใครที่กำลังทำงานหรือเรียนอะไรบางอย่างอยู่เนี่ยคือคุณอาจจะมีภาวะเหนื่อย มีภาวะเหนื่อยล้าต่างๆนะคะคือไพ่แบบนี้ก็อนุญาตให้หยุดพักได้ถ้ารู้สึกว่า มันไม่ไหวมันเหนื่อยนะคะก็จะยังไม่เหมาะกับการตัดสินใจนะคะในช่วงนี้ทีนี้ในเรื่องความรักเนี่ย Magician หัวกลับก็คือว่า แม่หมอคิดว่าคือ อาจจะยังไม่ต้องทุ่มเทใจหรือจริงจังมากกับคนคนนี้นะ Magician หัวกลับเนี่ยบางทีเราไปเจอคนที่ เหมือนพลังงานเขาไม่สม่ำเสมอการติดต่อพูดคุยเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปต่างๆนะคะบางครั้งก็เล่นกับความรู้สึกของเราเหมือนกันนะคะเราก็ไม่เข้าใจว่าเขาเนี่ยตกลงแล้วรู้สึกยังไงมันเป็นคนที่อ่านยากนะคะแต่ต้องบอกว่ายังไม่ใช่คนที่คุณจะ ทุ่มเทจริงจังนะในตอนนี้นะคะซึ่ง คนที่เป็นคู่รักหรือคุยกันเนี่ยสัปดาห์นี้บอกว่าระวังเรื่องบางทีสื่อสารและสวนทางกันไม่เข้าใจกันคุยกันยากเหมือนกันสัปดาห์นี้ก็ใจเย็นๆนะคะคนวันเสาร์มาสุดท้ายนะคะคนวันอาทิตย์คนเกิดวันอาทิตย์บ้างสัปดาห์นี้ได้ไพ่ The Chariot The Chariot เนี่ยนะคะจริงๆแล้วเป็นไพ่ที่แบบว่าถ้ามีปัญหามีอุปสรรคนะคะเราบุกลุยทำเรามีความเข้มแข็งเรามีความมั่นใจนะคะ The Chariot ก็หมายถึงการที่เราเอาชนะอุปสรรคปัญหาไปได้นะคะ ไปได้อย่างในที่สุดแม้มันจะยากแม้สถานการณ์ที่คุณอยู่นี้มันจะยากนะคะถามเรื่องสุขภาพอันนี้ก็บอกว่าแข็งแรงดีไม่มีอะไรนะคะ อาจจะเจอต้องดีลกับคนที่ท้าทายหน่อย เขาท้าทายคนที่ชอบเอาชนะ แบบนี้ได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเราวางแผนทั้งเชิญการเจรจาการพูดคุยเนี่ย คุณก็สามารถที่จะ มีคือได้รับความสำเร็จได้นะคะไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของการเดินทางการเคลื่อนที่ด้วยนะคะแม่หมอมีความรู้สึกว่าคนวันอาทิตย์ สัปดาห์นี้อาจจะเจอปัญหากับเรื่องการขนส่งการเดินทางโลจิสติกอะไรต่างๆทุกประเภทเลยนะคะ ลองมองดูว่ามันจะ delay ไหมแบบนี้นะคะ การเงินยังไม่ถึงกับดีมากนะคะ ยังไม่ถึงกับดีมาก อาจจะต้องมีการเจรจาการพูดคุยเพื่อที่จะหาข้อสรุปร่วมกันได้นะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนไกล คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติที่มันจะต้องมีการเดินทาง มีปัญหา มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องแบบนี้นะคะ แต่ว่าไพ่แบบนี้ถ้าตอนนี้ช่วงนี้รู้สึกไปชอบใคร ไพ่ Chariot เป็นไพ่ของความมั่นใจนะคะ ถ้าชอบใครก็ลองเปิด แสดงท่าทีหรือเปิดโอกาสบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็บางทีไพ่แบบนี้เหมือนกับว่าไม่ลองก็ไม่รู้นะคะ คนวันอาทิตย์ก็โชคดีค่ะ ใครเป็นคนเกิดทีมวันไหนมาทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีสัปดาห์ที่ดีนะคะ